สวัสดีครับ ในส่วนของคลิปนี้ ก็ จะสอนวิธีการสมัคร Gmail นะครับ Gmail นั้นถ้าเกิดเราจะทำบล็อกเกอร์ก็จำเป็นต้องมีรหัส Gmail ก่อนนะครับ เพื่อเราจะสามารถสร้างบล็อกเกอร์ได้ ก็ให้เราเข้ามาหน้าเว็บ Google ธรรมดาก่อนนะครับ แล้วกดคลิกตรงนี้ลงชื่อเข้าสู่ระบบนะครับ อ่า แล้วก็มันก็จะขึ้นหน้าส่วนนี้นะครับ ที่ให้เราป้อนรหัสเราเข้าไป นะครับ ถ้าเกิดเราจะสร้าง ไอ ดี ใหม่ เราต้องกดคลิกสร้างบัญชีตรงนี้นะครับ อ่า นะครับ สร้างบัญชี Google ของคุณก็เราก็กดตามนี้ไปเลยครับ อ่า สักครู่นะครับ ในส่วนตรงตรงนี้ก็คือให้กรอกชื่อของเราเข้าไปนะครับ นะครับ และในส่วนของตรงนี้นะครับ เลือกชื่อผู้ใช้ ก็ให้เราตั้ง ไอ ดี ไอ ดี Password ธรรมดาแหละครับ ก็จะตั้งชื่อไปนะฮะ และ เราลงท้ายตรงนี้เราต้องเป็น gmail dot com เท่านั้นนะครับ และส่วนตรงนี้ก็คือให้เราใส่รหัสผ่านนะครับ ก็ให้เราใส่รหัสผ่านอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็ ใส่วันเกิดนะครับ นี่ก็ใส่ให้ใส่เบอร์มือถือเราเข้าไปนะครับ อ่า ที่อยู่อีเมลปัจจุบันของคุณนะครับ ก็เราไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับ ให้เราใส่ตรงนี้นะครับ ที่อยู่อีเมลปัจจุบันของคุณ อันนี้เราไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ ถ้าเกิดเรายังไม่มีนะฮะ ก็ ปุ๊บ ตรงนี้นะครับ มันจะให้เราใส่ไอ้ข้อความ ที่อยู่บนภาพนะครับ เราก็ใส่ตามไป อ่า อันนี้ให้ใส่สองสองเก้า นะครับ นี่ก็ให้เลือกตำแหน่งที่เราอยู่ครับ แน่นอนครับ ผมอยู่ประเทศไทย นะครับ แล้วเราก็กดขั้นตอนต่อไปนะครับ อ่า ผมกดยืนยันนะครับ ให้เรากดยืนยันปุ๊บครับ แล้วกดขั้นตอนต่อไป รอมันแป๊บนึงนะครับ อ่า โอเคครับ ผมสมัครรหัสเรียบร้อยแล้ว ยินดีต้อนรับ อ่า นี่นะครับ โอเค กดทำต่อนะครับ ปุ๊บ อ่า เราได้มาแล้วครับ Gmail ของเรานะครับ อ่า เรียบร้อยแล้วครับ ก็ในส่วนของคลิปนี้ขอจบลงด้วยแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ